ทำด้วยนะเผื่อ
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ เราจะมาทำไข่เค็มกัน เมื่อวานซื้อไข่ ออยมาจากบริษัทนะคะ เราจะมาทำไข่เค็มกันก่อนอื่น ต้องล้างไข่ให้สะอาดก่อนนะคะ มา โอ้ย ล้างไข่ก่อน น้องกระจังล้างไข่เร็ว
ครับ
น้องกระจังช่วย เอาฟองน้ำถู สิ่งที่ค่อยๆนะลูก เดี๋ยวมันจะแตก อ่า เนี่ย แล้วก็จังก็ไปเขียนบันทึกส่งคุณครูได้นะ
อือฮึ
มาช่วยแม่ทำไข่เค็ม โอเคไหม เนี่ย ล้าง ล้างไอ้ที่มันดำๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย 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 ผิวที่มัน ติดไข่มาอย่างเงี้ยค่ะ ให้สะอาดเลยนะ อ่าแล้วเรา
หือ
เราจะไปทำไข่เค็มกัน สูตรแม่น้อง เห็นไหม ล้างให้สะอาด อ่า โอเค พอสะอาดเราก็มาใส่นี่ไว้ ใส่นี่ไว้ อ่า แช่ไปในนี้ก่อนลูก แช่ไปในน้ำก่อน เออ โอเค น่ะ ถูอีก
ฮะ
อ่า ถู สอนเด็กช่วงปิดเทอม ให้ทำงานบ้านให้เป็น จะได้ไม่ต้องเล่นเกม เนี่ย ขัดผิวมันนะคะ ขัดผิวมัน เนี่ย ขัด
แม่เหมือนสะอาดแล้วอะ
สะอาดแล้วก็วางลงลูก เออ ใส่ในนั้นน่ะ ใส่ในนั้น เออ
อันนี้
ผิว ใช่ใช่ เราต้องทำล้างผิวให้สะอาดเนาะ ไข่
เหมือนล้างตัวเรา
เหมือนล้างตัวเราใช่ เป็นนี้เป็นการฝึกเด็กให้รู้จักช่วยเหลือผู้ปกครองนะคะ นะ นี่ ไข่ สะอาดแล้ว แล้วก็จะล้างไว้ หลังจากนั้นเราจะไปต้มน้ำเกลือกัน โอเคไหม
นะ
เราจะใช้สูตรเกลือ ถ้วยครึ่งกับไข่สิบฟอง เนาะ แล้วเราก็จะหมัก เราก็จะดอง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แช่ไข่กับน้ำเกลือทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบวัน นะคะ อ่า นี่ นี่ไข่พี่ออย ไข่พี่ออย ซื้อมาเมื่อวาน สอนเด็กทำ ทำอะไรให้เป็นทุกอย่างนะคะ เด็กสมัยนี้ต้องสอน ถ้าไม่สอนทำไม่เป็น จริงไหมคะ น้องกระจัง
ใช่ครับ
นี่
ไม่สะอาดยัง
สะอาดแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูน้องกระจังช่วยนะคะ ทำยังไง นี่นี่นี่ น้องกระจังยืนอยู่ตรงนี้ น้องกระจังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ถูให้สะอาดนะลูกนะ
อือฮึ
นี่เลย นี่ ผิวมันนะลูก
อือฮึ
มันถ้าเราทำไม่สะอาดมันก็ไม่น่ากิน
แต่ถ้าเราทำสะอาดเลย
ผิวไข่มันก็จะสะอาด มันก็เราก็เราก็ต้อง เรานี่แหละจะเป็นคนกินใช่ป่ะ ถ้าเรามันไม่สะอาดมันก็ไม่น่ากินไง
ก็เหมือนสกปรก
ใช่ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ต้องไปเล่นเกมมากนะ มีประโยชน์เยอะแยะเลย
แบตเต็มแล้วค่อยเล่นเหรอ
ใช่ ทำงานบ้านให้เรียบร้อยก่อน โอเคไหม
งับ
เออ ถูเรียบร้อย ถ้าเราทำอร่อยนะ เราก็จะทำกินอีก โอเคไหม
งับ
ถ้าสูตร สูตรที่เราทำเนี่ยอร่อยติดใจ เราก็มาเพิ่มไข่อีก โอเคไหม
ครับ
ทีนี้พอล้างเสร็จปุ๊บเราก็มาล้างน้ำทิ้งก่อน
อันนี้ไข่ไก่อ่ะ
ไข่เป็ด อ่า ระวังไข่แตกด้วย ถ้าไข่แตกเราจะทำไข่เค็มไม่ได้ โอเค
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะพักให้มันแห้งๆก่อน เออ ล้างน้ำให้สะอาดอีกที โอเคไหม ปิดน้ำ อ่า นี่ล้างใส่นี้ อ่า ทิ้งให้มันสะเด็ดน้ำ ก็คือ อ่า ประมาณถ้วยครึ่งนะคะ ถ้วยครึ่งอย่างนี้ ถ้วยครึ่ง จางเอาช้อนแม่หน่อยได้ไหม แม่ตักเกลือไม่ได้ ไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้มั้งลูกเทเลย อืม หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ นี่ นี่ ถ้วยครึ่ง ถ้วยครึ่งนะคะ ถ้วยครึ่ง ใช้เกลือเม็ดจะดีกว่า
เหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะ
ใช่ไหม เหมือนน้ำแข็งก้อนเลย ใช้เกลือเม็ดจะดีกว่า น่าจะเค็ม นะ หนึ่งถ้วยครึ่ง ต่อน้ำหกถ้วย โอ้ น้ำไม่มี เดี๋ยวนะคะ น้ำไม่มี
เอาแม่น้ำนี้ได้ปะ
น้ำขวดมาให้แม่น้อง โอเค เก่งจัง มีคนช่วยปิดเทอม น้ำหกถ้วย
หนึ่ง
อ้าว หนึ่งถ้วย กี่ถ้วยลูก
หก
หกเนาะ หนึ่งแล้วก็สอง
สาม
แล้วก็สาม
เดี๋ยวมาดูหม้อ
สี่
เออ เหมือนน้ำแข็งเหมือนข้าวอ่ะพออยู่ในนั้น
ห้า
หก
หกถ้วยจ้ะโอเครอให้มันเดือดเนาะ นี่เลย โอเค อ่ะน้องก็จะเอาน้ำไปเก็บนะคะลูก
ครับ
อันนี้ต้มให้มันละลายนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เราจะมา หลังจากเย็นแล้วเราก็จะมาใส่กับไข่ดองไข่เค็มไว้นะคะ อ่ะน้องกระจังอันนี้ไข่นะคะเดี๋ยวเราจะเรียงไข่ใส่ใส่กล่องเนาะอ่ะน้องกระจังเรียงไข่ใส่กล่องไว้ลูกอ่ะนี่โอเค นี่นะคะคนเรียง กระจังยิ้มให้หน่อย ชอบไหม
ชอบครับ
อืม อันนี้เป็นกิจกรรม ช่วงวันปิดเทอมเนาะ ใช่ไหมน้องกระจัง
ใช่ครับ
อืมน้องกระจังจะได้ไม่ต้องไปติดเกมโทรศัพท์อ่ะวางเรียงให้ดีๆลูกเดี๋ยวเราจะ เอาน้ำ น้ำเกลือที่เราต้มไว้มาใส่โอเคไหม
อันนี้ขาวอ่ะ
อืมขาวสิเราล้างอย่างดีเนาะเออเรียงไว้ โอเค ถ้าเราไม่มีโหลนะคะเราก็ใส่กล่องอย่างนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นโหล เราก็ใส่กล่องอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะดองไข่ทิ้งไว้สัก ยี่สิบวันเนาะเพื่อให้มันน้ำเกลือซึมเข้าไปในไข่เนาะ อ่าน้องกระจังชอบกินไข่เค็มไหม
ชอบ
อืม อันนี้หากิจกรรมให้เด็กทำนะคะเพื่อ เด็กๆจะได้ไม่ ไม่ติดโทรศัพท์เนาะนี่ใครใครเอาไปใช้ได้เลยนะคะจริงๆเด็กมีความสนใจ พื้นฐานที่เราหากิจกรรมให้ทำนะเขาก็จะชอบ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ลูกเราเล่นโทรศัพท์เราก็ต้องหากิจกรรมให้เขาทำแบบนี้ เขาจะจิตใจเขาก็จะอยู่กับ สิ่งที่เราให้เขาทำ อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วยัง ทั้งหมดมีกี่ฟองคะ
สิบฟอง
สิบฟองโอเค อันนี้น้องกระจังชอบกินไข่เค็มใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตอนใส่น้ำอีกทีนะคะโอเค ต่อไปนะคะตอนนี้
โอ้ย
น้ำมันเย็นแล้วเนาะเราก็จะยกหม้อนะคะ นี่เลย เทน้ำใส่
เหมือนทะเลเรือให้เออไข่
เหมือนทะเลไหมโอ้ย จังมันจะท่วมไข่เราเกินไปเนาะ
ลองจับดูหน่อย
อืมนี่เลย เราก็จะแช่ไว้อย่างเงี้ยนะ เหมือนมันจะเยอะไปนะน้องกระจังว่าไหม
หนูก็ว่าเหมือนกันมันเยอะเกินไปมันลอยอะ
อืม มันลอยได้ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ เราต้องหาอะไรมากดมันไว้เนาะเออ โอเค อันนี้เราก็จะแช่ไว้ประมาณ อ่าจางเอามือออก เราจะแช่ไว้ประมาณไม่ประมาณยี่สิบวันเนาะเราจะมาดูอีกทีว่าหลังจาก นั้นเนื้อไข่เราจะเป็นยังไงค่ะอันนี้จบวิธีการทำไข่เค็มบ้านน้องกระจัง โอเคครับ